หมดรอบคัดแล้วนะครับ หมดรอบคัดแล้ว หมดรอบคัดแล้วนะครับนะ นกเข้าทั้งหมดห้าตัว แล้วว่ากันไปนะครับ ว่าเขาแต่งนะครับ ใครแต่งน้ำก็แต่งนะครับนะ กี่รางวัลนี่ กี่รางวัล นกเข้า นกเข้าห้าตัวนะครับนะ ที่รางวัล มีรางวัลขึ้นมาแล้ว นกมีรางวัลขึ้นมาแล้ว แลของใครจะเป็นหนึ่งของการราวตั้งปืนนะครับนะ การแข่งตั้งปืน แลนะครับนะ ความเป็นหนึ่งของการตั้งปืนนะครับนะ ครั้งแรกครั้งเดียวในจังหวัดตรังนะครับนะ ครั้งที่สองไม่รู้ใครจะจัดไหมนะครับ นี่ตัวแข่งนะครับ นี่ของปุ๋ยนะครับนะ อันนั้นของพี่ใจนะครับนะ นู่นของได้โคกตอนนะครับ นี่ของน้องนินนะครับ อันนี้ของบันดาลนะครับนะ ไอ้เหมือน ไอ้เหมือน ตะเตะเหล่าตีเร็ว เริ่มดุดันนะครับ เริ่มดุดัน ตัวแรกนะครับ ตัวแรกของจากบันดาลนะครับนะ บันดาล อ๋อ มาแล้วนะครับ มาแล้ว มาแล้ว จากบันดาลนะครับ จากบันดาล อ๋อ ต้องมาแล้วนะครับนะ สามดอกแล้วนะครับ จากบันดาลนะ สามดอกว่าไปก่อน ตั้งหัวไปก่อน สามดอก นี่จากไส้เดือย น้องนินไส้เดือยนะครับนะ นี่ก็ตัวเก่งอีกตัวหนึ่ง ไอ้สากเบือนะครับนะ ไอ้สากเบือ นี่คือนะครับนะ ตัวแรกเป็นไอ้ด้วนนะครับ ตัวสองเป็นไอ้สากเบือนะครับนะ สองแล้วนะครับ สองแล้วนะครับนะ มีลุ้นมีเสียวแล้วนะครับ มีลุ้นมีเสียว สองดอกนะครับ สองดอกนะครับ สองดอก มีผล มีผล นี่จากโคกตอนนะครับ กรรมการชัดเจนครับผม กรรมการชัดเจน เพลงนกชัดเจน มาแล้วครับ ต้องมาแล้วครับผม อ๋อ มีชนสามดอกแล้วครับผม มีชน หมดสามดอกครับ สามดอกสองตัวอยู่นะครับนะ ชิงความเป็นหนึ่ง นี่ของทีมงานผู้จัดนะครับนะ มาแล้ว มาแล้ว เทียบไปแล้วนะครับ สองดอก เปล่งนกเสียงทองนะครับ ตัวนี้นกเสียงทอง สามแล้วครับ ตั้งไว้ด้วยแล้ว สามดอกครับผม สามดอก สามดอก สามตัวแล้วนะครับนะ อ๋อ เลยตัวสุดท้ายตั้งให้แทงแล้วครับผม ตัวนี้ตั้งให้แทงแล้ว มาแล้ว มาแล้ว สองดอกแล้วครับผม แข่งให้แทงอยู่แล้วครับผม สามแล้วครับผม สามแล้ว สี่ดอก ผ้าบนนะครับนะ ตัวนี้ที่ 1 ไปแล้วครับผม ตัวหนึ่ง สามดอกว่าพรือ สามดอกสามตัวครับผม ตกหนึ่งตัว ตกหนึ่งตัวพอดีนะครับนะ พอดี พอดี ที่รางวัลพอดี โอเค พอดี พอดี ตกหนึ่งตัวครับผม ตกหนึ่งตัว อ๋อ ที่ 1 ที่ 1 เอาเบี้ยตั้งหัวกลงเลย เบี้ยตั้งหัวกลงเลย หนูของกุ้ยนะครับ รับไปแล้วครับผม โอ้ เชยไปหนานะครับ เชยไปหนา เชยไปหนานะครับ อ๋อ แหละตอนสักดอกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว โยนเหรียญก่อน โยนเหรียญก่อน หัวหลาวนะครับ อันนี้จากบ้านด่านนะครับ ตัวนี้ตัวเก่งจากบ้านด่าน มาแล้วครับผม มาแล้ว ไอ้ด้วนจากบ้านด่านนะครับ ตัวนี้นกตัวเก่ง ราคาหลายหมื่นนะครับ สองดอกนะครับ เชยได้สองดอก เอา เดี๋ยวตัวนี้หลาวครับผม มาแล้วครับ มาแล้ว ครับผม สองกำนะครับ สองกำ อ๋อ ยังเบอร์เบอร์กันอยู่ มาเลยตัวสุดท้าย นอนให้แทงแล้วครับผม ครับผม เสียงเชียร์มากกว่าราวเหล็กนะครับนะ ครับผม ครับผม นี่ตัวที่เต้นะครับ ก็ยังเชยต่อนะครับ อ๋อ เชย เชยครับผม อ๋อ ยังเชย เอาความเป็นที่สองนะครับ รายการนี้ต้องมีนกเก่งครับผม อ๋อ รายการนี้ต้องมีนกดีครับผม ขึ้นราวก็เก่งครับ ตั้งปืนก็เก่งครับผม มาทางก้อยนะครับ ตัวนี้ได้โอกาสก่อน ไปเต้แล้วครับผม นี่ชิงความได้เปรียบนะครับ ชิงที่สองต้องมี หนึ่ง สอง สาม สี่ครับผม มาแล้วครับผม มาแล้ว อ๋อ นะครับ ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงนะครับนะ บีเอ็มตัวสุดท้ายครับผม สนุกสนานหวาทุกทีนะครับนะ สนุกสนานทุกทีครับผม โอเค